แคนเบอรี่นะครับเนี่ยก็คือต้องบอกว่าแทบจะเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดอย่างหนึ่งเลยนะครับผม เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีปริมาณของพิตามบินเยอะมากสารต้านอนุมูลอิสระมหาศาลและอีกนอกจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องของพวกกรดที่น่าสนใจอยู่เยอะมากๆเลยถามว่าแล้วไอ้พวกที่มันมีทั้งหมดเนี่ยมันดียังไงตัวของแคมเบอรี่เนี่ยมันอุดมไปด้วยวิตามินซีมากเยอะมากๆเลยเมื่อเทียบกับผลไม้หลายๆชนิดนะครับอีกอันหนึ่งเนาะตัวนี้ก็เป็นเทรนด์นะครับก็คือว่าวิตามินซีบริโภคเยอะๆเนี่ยก็สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อได้ป้องกันหวัดได้ป้องกันเรื่องโควิดได้ช่วยป้องกันได้เลาะ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระกลุมพกฟาวนออยน่นนี่นั่นเยอะมากๆเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่ามันสามารถลดได้ทั้งเรื่องของการลดกรดไขมันเลวแอลดียในเลือดแล้วแอลดียในเลือดคอเลสเตอรอลลดลงมันก็จะดีตรงที่ว่ามันก็สามารถช่วยทําให้สุขภาพของหลอดเลือดและระบบหัวใจของเราดีขึ้นได้เหมือนกันทีนี้นอกจากนี้เนี่ยกลุ่มของฟาวนอยเนี่ยยังสามารถช่วยลดการติดเชื้อ H pylori ได้เช่นกัน ตรง H pylori เนี่ยสำคัญเนาะ H pylori เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดกระเพาะอาหารอักเสบเรือ้อรังแคมเบอรี่เอ็กซ์แท็กสามารถช่วยลดตรงนี้ได้กันมีงานวิจัยรองรับแล้วนะครับนอกจากนี้กลุ่มของสารโพลีฟีนอลเนี่ยยังสามารถช่วยทําให้สุขภาพของลําไส้แข็งแรงได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับอันนึงที่ยอมรับมากๆเลยในตัวแคมเปรี่เอ็กซ์แท็คเนี่ยสามารถช่วยลดการติดเชื้อในระบบปัสสาวะได้เช่นคุณผู้หญิงเกิดการติดเชื้อในระบบปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยตัวแคมเปรี่เอ็กซ์แท็คเนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่ามันสาาามรรรรถชช่วยลดดดกตติเื้้้องนนีไะคับ จริงๆก็ถามบอ,บอกเลยว่ากินได้ทุกเพศทุกวัยเนาะแต่ว่าถ้าผมแนะนําก็คืออยากแนะนําคุณผู้หญิงทั้งหลายเพราะว่าอะไรหนึ่งมันทําให้สุขภาพของระบบทางเดินปสัสสาวะเราดีขึ้นเนาะลดการติดเชื้อเนาะนอกจากนี้วิตามินซีที่เยอะมากเนี่ยมันช่วยทําให้ผิวดีขึ้นด้วยเหมือนกันวิตามินซีมาหาศาฟรรลฟอร์มมนอยด์มหาศาลก็ช่วยต่อต้านม,มะเร็งเนาะลดการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายและเสริมสร้างภูมิกันก็จะไปภูมิกันเรื่องของหวัดเรื่องของเชื้อโรคต่างๆเนาะเชื้อโรคโควิดก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งครับผม กินวิตามินซีคุณก็ได้แต่วิตามินซีเนะ <hours. S 1> าะกินแคมเมรี่เอ็กซ์ทรกนอกจากได้วิตามินซีแล้วเนี่ยเราก็จะได้พวกของสารตานุมม่มอสิสระและของพวกกรดหลายตัวเพิ่มข้าไปอีกด้วยเหมือนกันข้อควรระวังในการรับประทานพวกแคมเมรี่เอ็กซ์ทรกนะครับก็คือ1เนี่ยบอกก่อนเลยว่าอะไรกินมากไปก็ไม่ดีแน่ๆแ,แหละฉะนั้นถ้าเกิดเรากินเยอะมากๆเกินไปเนี่ยก็คือหลักๆคือกรดมันเยอะพอกรดมันเยอะปั๊บอาจจะทำให้เกิดภาวะที่แบบว่าไม่สบายท้องได้ เขาเรียกว่า gastric upset นะครับผมอีกอันนึงคือว่าเนื่องจากปริมาณกรดซาลิซิลิกแอซิดในแปรเบคแฉกมันเยอะมากต้องระวังในกลุ่มผู้ที่มีภาวะแพ้ยากลุ่มแอสเพ i รินหรือยาที่มีะะกลุ่ม, in, อม,ม,ข,มของซาลิซิเลตเป็นตัวประกอบด้วยอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ครับอีกอันหนึ่งที่ต้องระวะังคือว่าตัวแคมเมรีเนี่ยไม่ควรรับประทานร่วมกับยากลุ่มที่เป็นวัลฟอรินนะครับผมเพราะว่าอาจจะทําให้เกิดภาวะเลือดแข็งตัวช้าได้ต้องระวังนะครับเพราะว่าการรับประทานแคมเรีแฉกเนีย่ยอาจจะทําให้ตรงตับเนี่ย สามารถกาจัดยาได้บางตัวได้ยากขึ้นเช่นยากลุ่มจิตเวชบางตัวยากลุ่มแก้ปวดพวกกลุ่มเอนเซนนะครับจะทำให้าาร่างกายกาจัดได้ยากขึ้นครับสหรับโดสที่แนะนําที่เพื่อใช้ในการป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงนะครับก็คืออยู่ที่ครั้งละ360มิลลิกรัมนะครับวันละ2ครั้งติดต่อกันประมาณ6กอาทิตย์นะครับสหรับคนที่ใช้ทั่วไปเพื่อสุขภาพอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่มีป้ข้อวงชี้ในการใช้อย่างแน่ชัดนะครับแต่ก็ถ้าผมแนะนำก็คือแนะนำเท่ากันก็คือ ครั้งละ360มกิลลนิกรัมนอกวันละ2ครั้งครับอันดับแรกเลยต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าเรากินพวกวิตามินพวกอาหารเสริมอะไรเยอะมากเกินไปหรือเปล่าอย่างที่ผมกล่าวอยู่เสมอเลยว่าอะไรก็ตามที่มันมากเกินไปไม่ใช่เรื่องที่ดีควรกินอะไรที่พอดีพอดีดีกว่านะครับเนาะแล้วก็อย่าไปกินอัดกินไปมื้อเดียวกินกระจายกระจายมื้อเช้าครั้งเย็นครั้งดีกว่าครับผมเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีขอบเขตในการดูดซึมการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับก็สําคัญเลยพวกอาหารที่เป็นซัพพลาเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าไปโดยตรงกับร่าางกยเนะ ต้องเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้มีข้อมูลพิสูจน์ทางออยเนาะขึ้ทะเป็นออยอย่างชัดเจนรวมถึงว่าต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมด้วยเพราะพวกนนี้มันเสื่อมได้สุดท้ายก็ดูฉลากข้างหลังและวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุด้วยเหมือนกันครับก่อนจะทำการบริโภคครับผม